ครับ สำหรับเจ้า Ford Ranger เสร็จสรรพเรียบร้อยครับสำหรับงานอัพไซส์ยางขึ้นมาจากเดิมนะครับ เป็น ชุดอัพช่วงล่างยกสองนิ้วนะครับ ได้ความหล่อประมาณนี้เลยครับ ดูแล้วเต็มกว่าเดิมครับ เดิมทีก็จะเป็นยาง สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ ก็มาปรับเปลี่ยนใหม่ เป็นยาง สองแปดห้า นะครับ เจ็ดห้า สิบหก ดูเต็มอิ่มแบบนี้แล้วครับ เต็มซุ้มฮะ <laughs> ดูสวยงามลงตัวครับ ตอนนี้กำลังตั้งศูนย์อยู่ฮะ ก็ โชคหน้าหลังนะครับ เลือกใช้เป็นงานของ Profender ครับ เป็นระบบโมโนทูบนะครับ อ่าดูเต็มจริงๆฮะ ดูสวยงามนะครับ เห็นตัวจริงๆแล้วนี่มา ดู เต็มซุ้มพอดีเลยครับ สำหรับ Ford Ranger นะครับ อัพไซส์ยางขึ้นมา สองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ ก็เพื่อนๆสนใจอยากจะอัพไซส์ยางขึ้นมานะครับ สำหรับ Ford แล้วก็อัพไซส์ยางขึ้นยกสองนิ้วขึ้นมาได้ใส่ยางได้ที่สองแปดห้านะครับ หรือยางสามสามนะครับ เดิมทีก็ใส่สองหกห้านะครับ โชคโมโนทูบสี่ต้นหน้าหลัง แล้วก็ปีกนกปรับองศานะครับ โทรศัพท์สอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์แปดหก สามสามห้า ห้าสองศูนย์เก้า นะครับ ก็มา ดูสวยงามลงตัวเลยทีเดียวครับ ปรับแต่ง แบบไหนยังไงก็ลองโทรสอบถามกันดูนะครับ บางทีบางท่านอาจจะ อัพมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ดูยังไม่เข้าตาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็มา ชม ดูก่อนนะครับ จะเอาขึ้นขนาดไหนยังไงนะครับ จะโทรสอบถามกันดูก็ได้นะครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ ศูนย์แปดหก สามสามห้า ห้าสองศูนย์เก้า นะครับ โชคโมโนทูบปีกนกปรับองศาของซันนะครับ ยาง สองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ ลบศูนย์ แม็กลบศูนย์นะฮะ ได้ความหล่อกำลังดีครับ นี่ฮะ ดูแล้วเต็มจริงๆฮะ สวยงามครับ เราไม่ต้องไปขยับถึงชุดยก หรือยกเป็นชุดคิดอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ นี่ขยับแค่โชคขึ้นมา แล้วก็ใส่ยางได้เลยสำหรับ Ford Ranger นะครับ ซุ้มเขาจะใหญ่ไม่เหมือน อีซูซุหรือ Revo นะครับ พวกนั้นก็จะอาจจะได้ต้องแต่งซุ้ม Revo เองเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ นะฮะด้านหลัง ลองดูนะครับ